อยู่ช่อง Win Thaitv
ทีวี
วันนี้จะมาทำโล่ YouTube
วันนี้ โลยูทูบ
กันนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอยู่กับช่อง Win Thaitv
ทีวี
กับช่องโป้ยไทยทีวี
ทีวี
นะฮะวันนี้
วันนี้เราจะมาทำ
โล่ YouTube
โล่โล่ยูทูบ
อุปกรณ์อย่างแรกคือเทป
เทป
เทปทอง
กาว
เทปกาวสีทองฮะ
เทปกาวสีทอง
แผ่นที่รองเมาส์ฮะ
แผ่นที่ที่รองเมาส์
ดูแผ่นยางไม่รู้
แล้วก็แล้วก็ เอ้ยรุดรุด แล้วก็กาวกาวนะครับกาวยาง
กาวยางฮะ ปิดปิดไว้ก่อนฮะเดี๋ยวเขาไม่ได้จัด
แล้วก็คัตเตอร์
คัตเตอร์ แล้วก็มีลูก ใช้ลูกแบบนี้นะฮะ ขนาดประมาณ ยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเซนติเมตรนะฮะ อันดับแรกนะเราจะต้อง
เรา
วาดขนาดโลโก้ของเราก่อนเลยนะฮะ
ขนาด ที่เราต้องการนะครับ
เดี๋ยวผมขอวาดก่อนเลยนะฮะ โอเคถ้าเราวาดก็เป็นแบบนี้
ถ้าถ้าวาดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้
หรือใครวาดแบบอื่นก็ดีก็ได้นะเพราะเรามีเวลาน้อยอยู่ตรงนี้
ใช่
เลยกับการวาดนะเราจะต้องวาด เส้นขนาดของมันก่อนนะฮะ กด
อยาก
กดนักๆหน่อยนะฮะมันจะได้ เป็นอะไรอย่างนี้ โอเคนะพอเราวาดเส้นเสร็จแล้วมันเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นรอยแบบนี้นะ
แบบนี้
ตามแบบ เราจะมาตัดกันก่อนเลยนะฮะ เริ่มจากการตัด จากรอยที่เราทำไว้นะ ตรงนี้ต้องทำให้มนๆหน่อยนะให้มันกับ YouTube จะมีความมน หรือว่าคุณจะตัดแบบเป็นสามเหลี่ยม
เฮ้ยเอา
เราจะมาตัดตรงกลางโลโก้กันนะเมื่อกี้ก็เกือบโดนบาดไปแล้วแต่พวกเราก็เก่งนะ
เรสตอร์
รอบนี้เราตัดแล้วใช่ไหมเราจะเท่าเราก็ทำเราต้องตัดออกนะฮะ
เราก็ต้องมา เราต้องแกะเราต้อง
พลิกด้านออกมาแบบนี้ เราก็ต้อง
แกะ
ดันออกมาแบบนี้ฮะ
แงะแงะมาหน่อย
แล้วก็
นี้ครับ
ดันออกมา จะเห็นรอยตรงนี้ฮะก็ดึงออก
อ่า
นี่จะเป็นแบบนี้
นี่ แล้วก็อะไรนี้
โอเคฮะ
เราก็ได้
แบบนี้มาแล้วนะฮะ
ร่างที่เราต้องการ
แบบนี้มาแล้วนะต่อไปเราจะทำสีสันมันก็คือ
สีสันของมัน
สีทองนะ
สีทอง เราจะหาสีเงินก็ได้นะก็มา แปะเลยนะ
แปะสติกเกอร์กันนะ
เจ้ามัน โก้
อ่ะฮะเราทำซองเสร็จแล้วฮะอ้าว ตาหายไปไหนวะเดี๋ยวหาตาก่อนตา ฮัลโหล ส่งเสียงหน่อย
เดี๋ยวลอง
ไม่เป็นไรฮะถึงตาโลโก้จะหายไปเราก็ต้องทำตรงนี้เป็นรูอยู่ดีนะฮะ จะเอาส่วนที่เหลือนะของที่รองเมาส์มาทำเป็น ซ้อนๆแบบนี้ติดกาวร้อนไว้ฮะ เพื่อให้มันหนาขึ้น แล้วพอเราเอาตามาปุ๊บมันก็เหมือนกับโดนเจาะอยู่ ลืมปิดหน้ากากได้ไงวะ อืม โอ้ หลังกรอบรูปแบบนี้เลยอันนี้ตรงนี้เลยนะ โอ้โห ได้วะ อืมได้อยู่ เดี๋ยวฮัลโหล ได้ background สีดำแล้วนะฮะต่อไปเราจะวางโลโก้ YouTube ของเราลงไว้ตรง ตรงกลางเลยนะเอ๊ะบนกลางๆไหนนะ
หนูต้อง ต้องอยู่ทางเดียวกัน อ่ะ หนึ่งสอง
เราจะมาทำการ เราจะมาทำการเขียนชื่อช่องกับยอด subscribe ของพวกเรากันนะ ยามฝืนแล้วกันนะ ลุงชัย ตัดให้มันเหลี่ยมๆกว่านี้เพราะตรงนี้มันยังแบบ แหลมๆอยู่ตัดให้มัน เหลี่ยมๆกว่านี้ ตัด กรรไกรไม่ค่อยคมเท่าไหร่เลยนะ เอานะโล่สิบล้านของเราก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เกินความเป็นจริงไปหน่อยไม่เป็นไรฮะเพราะนี่ ขั้นตอนต่อไป ฮะโล่ของเราได้เสร็จไปแล้ว ความเหลืองอร่ามของโล่ทองนี้จะไม่เป็น